ในวันนี้นะคะเราก็พาทุกท่านมารับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ สภาพสวยน่าใช้มากเลยค่ะทุกท่าน ฟอร์ดเรนเจอร Tห้า เครื่องคอมมอลเรลดีเซลหัวฉีดนะคะ ประหยัดมากค่ะยกสูงมาจากโรงงานเลยนะคะ สวยน่าใช้งานจริงๆค่ะทุกท่านแอดมินชอบมากเลยนะคะ แต่ไม่มีตังค์ซื้อนะคะ ใครมีให้แอดมินยืมบ้างเอ่ย คันนี้นะคะเจ้าของบอกขายในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เดิมๆเลยนะคะ ตัวถังนี่เดิมบางเลยค่ะ แคปเปิดได้ด้วยนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ พร้อมใช้งานค่ะทุกท่าน รถสวยค่ะ สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ดอกยางก็ยังดีค่ะทุกท่านล้อแม็กทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถนัดดูรถได้ที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ สามารถโทรไปคุยสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะ ถ้าถูกใจยังไงแนะนำให้ไปดูด้วยตนเองค่ะทุกท่านไปทดลองขับกันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดค่ะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ